ดวงชาวราศีธนู ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับมีเกณฑ์ได้สมหวังในเรื่องของการเงินที่ เป็นเงินที่ก้อนใหญ่มากๆนะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีธนูในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2557 เดี๋ยวเราดูครับว่าดวง โชคลาภการเงินของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขอบคุณท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีธนูนะครับ ในเรื่องของโชคลาภการเงิน อาจารย์จะบอกว่า ในช่วงวันที่ 1-15 เมษายน 2557 ดวงของชาวราศีธนูนะครับเปิดไพ่มาวันนี้นะครับได้เป็น มีไพ่ที่ได้เป็น ไพ่เศรษฐีนะครับนะ ไพ่เศรษฐีนะครับไพ่พระราชาถือเหรียญ หมายความว่า ทำการค้าขายได้เลยนะครับก็จะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินดีนะฮะการพูดเจรจาต่างๆนะครับในเรื่องการเงินท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับเขาเรียกว่า แบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าเวลาพูดจาอะไรเนี่ยมักจะเป็นเงินเป็นทองนะครับนะฮะคนที่ทำงานด้านการพูดนะครับงานที่ต้องไปเจรจากับลูกค้านะครับนะคุยกับลูกค้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย การเงินจะดีนะครับ ไพ่พระราชาถือเหรียญเนี่ยนะครับไพ่เศรษฐีเนี่ยนะครับนะฮะเป็นไพ่โชคลาภเป็นไพ่การเงินที่ได้แบบง่ายๆนะครับ เวลาติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะฮะ ถือว่า มีเกณฑ์ที่จะได้เงินง่ายนะครับได้เงินเยอะด้วยนะฮะ ถ้าแบบนี้นะครับไม่ว่าจะทำกิจการการค้าใดๆนะครับค้าขายธุรกิจส่วนตัวต่างๆประสบความสำเร็จนะครับ คนที่ทำงานประจำก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผู้ใหญ่เมตตานะครับเรื่องของการเงินดีนะครับนะเรื่องการงานมีการขยับขยายนะครับมีไพ่ สามไม้เท้าขึ้นนะครับแสดงว่า เรื่องของการงานธุรกิจต่างๆนะครับ จะเป็นทิศทางที่ดีนะครับนะฮะ จะมี โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ใครที่ เป็นเจ้าของกิจการนะครับก็จะมีเรื่องของไอเดียการค้าใหม่ๆนะครับธุรกิจใหม่ๆซึ่งไอเดียตรงนี้เนี่ยนะครับของชาวราศีธนูเนี่ยก็จะส่งผลนะครับ ทำให้การเงินดีนั่นแปลว่าธุรกิจใหม่ๆที่ชาวราศีธนูนะครับที่ริเริ่มทำก็จะประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ ไพ่เบสนะครับของชาวราศีธนูนะครับพื้นฐานขึ้นเป็น ไพ่เศรษฐีเรียกว่าดวงเศรษฐีนะครับนะฮะ เรื่องโชคลาภต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นมาด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่7ดาบนะครับ โชคลาภนะฮะลาภลอยอันนี้เด่นลาภลอยเลยนะครับนะฮะ ไพ่เศรษฐีประกบกับไพ่7ดาบ โชคลาภลาภลอยไทยว่า จะมีเกณฑ์ที่เข้ามาเต็มๆนะครับนะมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยแบบเน้นๆนะครับ ดวงการเงินเนี่ยขึ้นเยอะนะครับถ้าใครหวังในเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนก็อาจจะได้ ใครที่หวังในเรื่องของการเงินที่เป็นหลักล้านก็อาจจะได้นะครับนะเพราะว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีส่งผลให้ดวงเนี่ยนะฮะเป็นดวงที่ดีเรื่องของการเงินนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับถ้าชาวราศีธนูนะครับมีแผนอะไรก็ตามนะครับที่คิดเอาไว้ในหัวนะฮะมีไอเดียอะไรก็ตามนะครับที่จะไปคุยเรื่องการเงินนะฮะไปเสนองานนะไปเสนอขายเรื่องต่างๆก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่ามีไพ่3ถ้วยขึ้นนะครับไพ่3ถ้วยนะฮะ มีไพ่7ดาบนะครับ มีไพ่ พระราชาถือเหรียญนะครับ นะฮะ ถือว่าแบบนี้เนี่ย ไอเดียที่คิดนะครับไอเดียที่ทำนะฮะ ที่จะไปคุยกับใครเรื่องการเงินจะประสบความสำเร็จนะครับ การออกปากเรื่องการเงินต่างๆจะประสบความสำเร็จนะครับออกปากเรื่องการเงินกับคนรักนะครับก็ดีด้วยนะฮะ ดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่โชคลาภที่จะเข้ามาไม่ขาดนะฮะเป็นโชคลาภการเงินที่มาเต็มๆนะครับ แล้วก็ยังมีไพ่ ราชินีพระจันทร์นะครับ อยู่นะครับใกล้กันกับ ไพ่พระราชาถือเหรียญนะครับ ตรงนี้ใครที่ทำงานด้านขออภัยตรงนี้ใครที่ทำงานด้านการเสริมสวยนะครับ งานที่เกี่ยวกับความสวยงามนะฮะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีศิลปะนะครับงานที่เกี่ยวกับ การออกแบบนะฮะคอมพิวเตอร์นะ graphic design ต่างๆนะครับ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานด้านกลางคืนนะครับ งานที่ใช้เสน่ห์ นะฮะงานที่ใช้ความสวยงามนะฮะ งานที่ใช้ ศิลปะในการพูดนะครับ จะประสบผลดีมากถือว่าเป็นดวงที่มีเสน่ห์ในการพูดจามีเสน่ห์ในเรื่องของ ตัวของชาวราศีธนูนะครับนะฮะ แบบนี้เนี่ยนะครับถ้าอยู่คู่กันเนี่ยคือเวลาท่านพูดจาอะไรเรื่องของการเงินเนี่ยมักจะได้เงินง่ายนะครับเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรดวงแบบนี้เรียกว่าเหมือนแบบ นะพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะครับนะ ก็เรียกได้ว่าเรื่องของการเงินเนี่ย โชคลาภเนี่ย อันนี้มาเต็มๆเลยนะครับชาวราศีธนูนะฮะ ในเรื่องของการเงินที่เป็นข้อเสียของชาวราศีธนูนะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบคนภายในบ้านค่อนข้างเยอะหน่อย นะครับนะมีไพ่2เหรียญขึ้น นะฮะเกี่ยวกับบริวารแสดงว่าท่านจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับลูกนะครับเกี่ยวกับแฟนเกี่ยวกับเรื่องของคนภายในบ้านนะฮะ อาจจะมีแบบว่าเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าดวงแบบนี้นะครับอย่างที่บอกครับมีไพ่พระราชาถือเหรียญเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยท่านก็จะมีเงินเข้ามาให้ใช้แหละครับนะฮะ แล้วก็อาจจะมีได้มากกว่าที่ใช้ด้วยนะฮะคือได้มากกว่าที่จะใช้ด้วยนะครับอ๋อมีนิดนึงนะครับอาจารย์ลืมไปมีไพ่2ดาบนะครับหมายถึงงานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานออนไลน์งานโซเชียล ใครทำงานด้านนี้นะครับก็จะประสบความสำเร็จได้เงินเยอะนะครับนะฮะมีผู้ติดตามเยอะได้เงินเยอะนะฮะอันนี้ถือว่า เกณฑ์เรื่องของโชคลาภการเงินของชาวราศีธนูเนี่ยนะครับค่อนข้างดีมากเลยนะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่15 เมษายน 2517 นะครับ สรุปนะครับดวงชาวราศีธนู ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับมีเกณฑ์ได้สมหวังในเรื่องของการเงินที่ เป็นเงินที่ก้อนใหญ่มากๆนะครับนะฮะการเสี่ยงโชคนะครับนะลาภลอยต่างๆนะครับก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินที่เป็นก้อนใหญ่นะครับ ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับไม่แน่นะครับดวงของชาวราศีธนูนะครับอาจจะได้จับเงินแสนเงินล้านก็เป็นได้นะครับเป็นดวงที่ไพ่การเงินที่เป็นไพ่เศรษฐีขึ้นครับ ขึ้นที่ดวงนะฮะ ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไร ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเยอะนะครับนะฮะมีเกณฑ์ที่จะได้การเงินที่เข้ามาแบบ เยอะแบบไม่คาดฝันเยอะแบบไม่คาดคิดเยอะแบบไม่คาดว่าจะได้ท่านก็อาจที่จะได้นะครับ ถือว่าดวงการเงินโชคลาภของชาวราศีธนูเป็นดวงเด่นนะครับเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะฮะ นะครับนี่มีไพ่สมหวังนะครับนี่ดีใจนี่นะฮะไพ่ได้เฮนี่มีไพ่การเงินขึ้นด้วยนี่ ครับดวงค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับที่อยากที่จะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับเสริมดวงโชคลาภแนะนำนะครับให้ชาวราศีธนูไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับ พระแม่ปวรตี ไหว้ขอพรกับพระสังกัจจาย นะครับดวงชาวราศีธนูนะครับก็จะเป็นดวงที่ เด่นเรื่องโชคลาภการเงินนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภกับทุกๆคนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ